ที่จังหวัดตรังค่ะพบ สิบสอง ครอบครัวบ้านเกาะบก ตำบลนาท่ามเหนือเป็นหมู่บ้านหนึ่งเดียวในภาคใต้ที่ยังคงยึดอาชีพตีกรรไกรปอกหมากที่สืบทอดมาจากผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านส่งขายหลายจังหวัดทั่วภาคใต้จนเป็นอาชีพเลี้ยงครอบครัวส่งลูกเรียนหนังสือจนสำเร็จการศึกษาค่ะ ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบแปดทับสอง หมู่ หก บ้านเกาะบก ตำบลนาท่ามเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดตรัง นายมานพไกรเทพ อายุ ห้าสิบห้า ปี และนายนางหนูนิดไกรเทพ อายุ ห้าสิบสาม ปีค่ะ สองสามีภรรยายึดอาชีพตีกรรไกรปอกหมาก หรือว่ากรรไกรผ่าหมากนั่นเองค่ะ ได้ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบทอดมาจากผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านยึดเป็นอาชีพ สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวค่ะด้านนายมานพไกรเทพก็ได้กล่าวนะคะว่าตนเองทำอาชีพตีกรรไกรปอกหมากขายมานานกว่า สามสิบห้า ปี โดยใช้วิชาความรู้มาจากผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านที่สมัยก่อนตีกรรไกรปอกหมากขาย จากนั้นก็ยึดเป็นอาชีพเรื่อยมากับภรรยาจนส่งลูกสามคนเรียนหนังสือจนจบการศึกษา เดิมนะคะตีได้วันละ ยี่สิบถึงสามสิบ อัน แต่ขณะนี้เรี่ยวแรงถดถอยและลูกนะคะก็เรียนหนังสือกันจบหมดแล้ว จึงทำกันสองคนตายายตั้งเป้านะคะว่าตีให้ได้วันละสิบเล่มเท่านั้น ซึ่งเป็นงานอิสระและจะทำตอนไหนก็ได้ แต่ต้องตั้งเป้าทำให้ได้วันละสิบเล่ม โดยราคาส่งเล่มนะคะ เล่มละหนึ่งร้อยสิบ บาท ขายปลีกเล่มละหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ทำให้มีรายได้ทุกๆวันละวันละกว่า หนึ่งพัน บาท หรือรายได้เดือนละไม่ต่ำกว่า สามหมื่น บาทเลยค่ะ
ทั้งนี้ที่บ้านเกาะบกมีทั้งหมด สิบสอง ครอบครัวที่ยึดอาชีพตีกรรไกรปอกหมาก คีบหมากหรือผ่าหมากขายครับ ซึ่งบางครอบครัวก็สืบทอดมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ ซึ่งแต่ละคนก็มีแบรนด์สินค้าเป็นของตนเอง เช่นของนายมานพไกรเทพจะประทับตาดาวเป็นแบรนด์ของครอบครัว ซึ่งครอบครัวอื่นก็จะประทับตาอื่นๆ เช่นตราปลา ตราดาวหลายดวงบ้างตามแต่ละครอบครัวครับ และถือเป็นหมู่บ้านเดียวของภาคใต้ที่มีการยึดอาชีพตีกรรไกรปอกหมากขายใหญ่ที่สุดของภาคใต้จนรวมกันเป็นวิสาหกิจชุมชนกรรไกรปอกหมากบ้านเกาะบก โดยมีลูกค้าประจำสั่งซื้อเข้ามาหลายจังหวัดของภาคใต้ หากใครสนใจอยากจะซื้อกรรไกรปอกหมากหรือผ่าหมากติดต่อได้ที่คุณมานพ โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สาม แปด แปด ห้า เก้า ศูนย์ ครับ